สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็ <coughs> มาทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่มาขอรับบริการนะครับ เรื่องของอะไหล่ เรื่องของการซื้อรถมือสองมานะครับ เดี๋ยวครูขอเริ่มจากคนที่มาขอรับบริการก่อนนะครับ คนที่มาขอรับบริการเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยใครบ้างหนึ่งเลยนะก็คือบุคลากรในโรงเรียน เพื่อนครูนักการอะไรประมาณนี้บุคลากรในโรงเรียนสอง บุคลากรจากสถานที่ราชการใกล้ๆครูเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงก็จะมีโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ โรงเรียนวัดศรีนวลธรรมวิมล หรือว่าอาจจะเป็นจาก บุคลากรจากทางวัด แล้วก็มีใครครับก็มีนักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่เขาเรียนอยู่ในรุ่นปัจจุบันก็คือศิษย์ปัจจุบัน แล้วก็จะมีอดีตนักศึกษาที่เรียนจบไปแล้ว แล้วก็จะมีชาวบ้านประชาชนทั่วๆไป ในหลายๆคลิปเนี่ยนะครับ รถที่มาขอรับบริการเนี่ย ก็จะเป็นรถอดีตนักศึกษาเป็นลูกศิษย์เก่า นะครับ ซึ่งเขาเรียนจบไปแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มาประกอบอาชีพนี้ครับ บางคนเขาทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ตำแหน่งเงินเดือนเนี่ยเขาเยอะกว่าครูอีก เพียงแต่ว่าเขามาเรียนเพราะเขาอยากจะรู้ เขาก็อยากจะไปซ่อมแซมก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กรถของเขาเองที่บ้านรถของลูกของหลานเขาอย่างเนี้ยเท่าที่เขาจะทำได้เท่าที่เครื่องมือเขามี ทีนี้พอเขาเรียนจบไปบางทีเขาก็ไม่ได้ทำเลย หลายๆอย่างมันก็จะทำไมครับลืมเลือนหายไปตามวันและเวลา พอวันหนึ่งเกิดเขาไปซื้อรถมาหรือเขาไปจับรถมาเละมาซ่อมอะไรเงี้ยเขาได้รถไม่ดีมาเนี่ยแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้ ก็เอามาให้ครูเนี่ยช่วยดูแลแก้ไขมาแล้วครูก็มาแนะนำให้ครูก็จะบอกลงไปในคลิปว่า อันเนี้ยเป็นอดีตรถนักศึกษานะครับก็จะมีผู้ชมบางท่านบอกว่าผมงงครับคุณเรียนไปแล้วทำไมคุณซ่อมเองไม่เป็นคุณดูแลอะไรไม่เป็น ผมก็จะถามคนที่คอมเมนต์แบบนี้ว่าตอนสมัยคุณเรียนประถมมัธยมปวชปวสปตรีเนี่ยไอแกน x แกน y ตรีโกณมิติล็อกการิทึม root square อะไรต่างๆเนี่ย คุณเรียนใช่ไหมครับณตอนนั้นเรียนครูบาอาจารย์เขาสอน หลังจากนั้นพอคุณเรียนจบมาคุณไปทำงานสมมุตินะคุณไปทำงานเป็นผู้จัดการธนาคารผู้จัดการโรงแรมอะไรก็ได้ ไอสิ่งที่คุณเรียนมาแกน x แกน y ล็อกการิทึม root square คุณได้ใช้ไหมครับ คุณไม่ได้ใช้แล้ว แล้วพอวันหนึ่งคุณครูเรียกคุณมาแล้วบอกอ้าวช่วยหาแกน x แกน y ให้หน่อยดิ แล้วคุณบอกว่าคุณทำไม่ได้ลืม ไปโทษครูที่สอนสมัยนั้นได้ไหมครับพี่ปุ้ย มันไปโทษครูเขาไม่ได้เขาสอนไปแล้วเพียงแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้หยิบไม่ได้จับไม่ได้ใช้อยู่เป็นประจำมันลืม ลูกศิษย์เขามาขอรับบริการครูก็มาทำคลิปให้เกิดความรู้กับศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ให้กับท่านผู้ชม นะครูก็พูดไปตามความเป็นจริงว่าอันนี้เป็นอดีตลูกศิษย์เก่า แล้วบางคนที่มาเรียนครูก็เคยอธิบายว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขารับตั้งแต่อายุ14ปี จนกระทั่ง80 90 100ปีคุณมามีแรงมาเรียนคุณก็มาเรียน ครูยกตัวอย่างพี่จักรสวัสดิ์ที่เป็นเจ้าของโนวาแดท สมมุติว่าแกเรียนหลักสูตรโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ต้องขึ้นไปติดแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาใช่ไหมครับแล้วพี่จักรสวัสดิ์แกอายุเกือบ70แล้วจะให้แกขึ้นไปติดแผงโซลาร์เซลล์อ่ะตอนเนี้ย เดือนมีนาวันนี้วันที่2มีนานะครับแล้วเดี๋ยวเมษาคุณลองคิดดูมันร้อนแค่ไหนขึ้นในบนหลังคาบ้านตึก3ชั้น4ชั้นอย่างเงี้ย แล้วให้คนอายุเกือบ70ขึ้นไปติดแผงโซลาร์เซลล์แกขึ้นไหวไหมครับ แกก็ขึ้นไม่ได้ พอแกขึ้นไปไม่ได้ งงจังเลยมาเรียนอะไรหลักสูตรโซลาร์เซลล์แล้วทำไมขึ้นไปติดแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้ คุณไม่ได้รู้บริบทของคนแต่ละคนที่เขามาเรียนเนี่ย คุณอย่าไปคิดแทนและอย่าไปตัดสินใจแทนเขา นะฮะครูอยู่ตรงนี้คือครูรู้แล้วแต่ละคนเขามาเรียนเขามีเป้าหมายยังไงเขามีศักยภาพอย่างไร นะต้องดูตรงนี้ด้วย ดูได้คอมเมนต์ได้แต่ก่อนจะจิ้มอ่ะไต่ตองหน่อย นะนี่คือเรื่องแรกเรื่องของคนที่มารับบริการแล้วเป็นอดีตศิษย์เก่า นะแต่ถ้าเกิดเป็นศิษย์ปัจจุบัน เพิ่งจะสอนไป แล้วเอารถมีรถชาวบ้านมาทำแล้วทำไม่ได้อย่างเงี้ยคือครูตำหนิครับเฮ้ยเพิ่งสอนไปนะแล้วทำไมจำไม่ได้อันนี้คือครูก็บ่นไป เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง เรื่องของอะไหล่ รถคันนี้ นะทบทวนกันอีกทีหนึ่ง วิ่งแล้วมีอาการสะดุด เข้าร้าน ร้านบอกว่าพี่แปลงคาร์บูเรเตอร์เลยเอาคาร์บูเรเตอร์ DAT หรือ L มาแปลงใส่ให้แล้วมีปัญหาครับ รถสตาร์ทไม่ติดเพราะว่ามันจ่ายส่วนผสมหนา ฟังให้ดีนะฮะครูไม่ได้บอกว่าการแปลงคาร์บูเรเตอร์แล้วมันจะเลวร้ายไม่ใช่ มันอยู่ที่ว่าคาร์บูเรเตอร์ที่ท่านเอามาแปลงใส่แท้หรือเทียมคุณภาพคาร์บูเรเตอร์เป็นอย่างไร 2 หลังจากแปลงเสร็จ คนที่เขาไล่เซ็ตนมหนูให้เขาเซ็ตนมหนูตัวเล็กนมหนูตัวใหญ่ปรับสกรูจูนอากาศปรับเข็มเร่ง ไว้ดีไหมสตาร์ทติดง่ายไหมเดินเบาได้ไหมอัตราเร่งดีไหมประหยัดน้ำมันไหม และ 3 อุปกรณ์ฟังก์ชันโช้คใช้ได้ไหม นะครับ แล้วปลอดภัยไหมไอสายคันเร่งที่มาอะไรบัดกรีตุ่มกันเอาเองอย่างเงี้ย ยึดไปแล้วคาร์บูเรเตอร์มันแน่นหนาไหม มันต้องดูถึงตรงนี้ด้วย บางคนบางร้านสักแต่ว่าดัดแปลงครับ ติดได้วิ่งได้แต่หลังจากนั้นคือกูไม่รู้แล้วครับถือว่าวันนั้นคือกูดัดแปลงจบ แต่พอลูกค้าไปขี่แล้วเกิดวาล์วมันรั่วมัน backfire มันระเบิดย้อนออกมาคาร์บูเรเตอร์หลุดห้อยล่องแร่งวิ่งวิ่งอยู่ระเบิดตุ้มคาร์บูหลุดรถดับเกิดอุบัติเหตุ บิดคันเร่งอยู่ไอ้ตะกั่วที่บัดกรีมาหน่อยนึงเขาก้อนขี้มูกหลุด บิดคันเร่งไม่ไปรถทำไมครับวูบดับ เกิดอุบัติเหตุ ดูตรงนี้ด้วย นะซึ่งอันเนี้ยเขาดัดแปลงมาก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ครูก็คุยกับทางเจ้าของว่า ถ้าคุณอยากจะกลับสู่สภาพเดิมแนะนำว่าเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ใหม่แท้แล้วเจ้าของไม่ได้ติดขัดเรื่องงบประมาณ เขาก็โอนเงินมาให้ครูให้ครูไปหาครูก็เช็คที่ศูนย์ศูนย์บอก back order ไม่มีการผลิต ให้เจ้าของหาเจ้าของหาไม่ได้ ครูไปถามร้านอะไรที่ซื้อประจำที่เขาบอกเขาหาได้เขาก็หาให้ไม่ได้ แต่ที่อื่นที่ต่างจังหวัดอาจจะมีคนสต็อกอะไหล่ตัวนี้ ในแอปอาจจะมีอยู่อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หาไม่ได้ก็ทำไมครับเขาก็หาคาร์บูเรเตอร์เก่าไหมครูลูกหนึ่งใช่ไหมพี่ปุ้ยแล้วเอามาลื้อปรากฏว่าอะไหล่มันช้ำตัวจูนอากาศมันเสีย เขาก็หามาให้ครูใหม่ลูกหนึ่งซึ่งเขาหามาให้คือครูก็มาล้างมาตรวจสอบให้ นะครูก็ทำงานเป็น step ไปเดี๋ยวมันไม่ได้จริงๆครูอาจจะต้องทำไมเหมือนกันครับอาจจะต้องแปลงคาบูให้เหมือนกันแต่ทุกงานที่ครูทำเนี่ยคือครูต้องแจ้งก็ต้องรายงานเขาก่อนว่า เขาโอเคไหมมันมีค่าใช้จ่ายอย่างนั้นอย่างนี้ นะพอเอาคาร์บูเรเตอร์ลูกที่2มาเสร็จปุ๊บ ล้าง ประกอบไปเปลี่ยนอะไรนะไดอะแฟรมลิ้นตัดอากาศเทียม1อันแล้วก็ประเก็นถ้วยลูกลอยแท้1อันที่เหลืออะไรเก่าหมดเลย สตาร์ทติด เดินเบาได้เร่งได้แต่พอติดเครื่องทิ้งไว้สักครู่หนึ่งน้ำมันมันไหลออกที่ท่อน้ำมันล้น ถอดมาตรวจสอบปรากฏว่าเข็มลูกลอยมันสึกจนมันแหว่ง มันปิดไม่อยู่นั่นที่ครูทำคลิปไปอ่ะเจอกรณีแบบนี้เข็มลูกลอยมันสึกคุณจะเอาตะเกียบไปนั่งปั่นเสื้อเข็มลูกลอยไม่เกิดประโยชน์คุณจะไปดัดอะไรขาลูกลอยแขนลูกลอยไม่เกิดประโยชน์ครับแก้ปัญหาที่เข็ม ครูก็นึกได้ว่าเขามีคาร์บูเรเตอร์ลูกหนึ่งมาก่อนหน้านี้ก็ให้พี่ปุ้ยไปถอดเข็มลูกลอยอันนั้นมาแล้วมาเทียบตามคลิปที่ครูถ่ายรูปให้ดูแล้วก็แจ้งเจ้าของด้วย ก็ปรากฏว่า พอเอาคาร์บูเรเตอร์ลูกแรกที่เขาหามาให้เอาเฉพาะเข็มมาใส่ ติดได้เดินเบาได้เร่งได้แล้วก็ติดเครื่องก็ไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันรั่ว นะ แล้วอันเนี้ยจอดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ นะวันเสาร์ครูไปทำไร่ที่การวันอาทิตย์ตอนเช้ามาครูมาเปิดห้องตอน8แล้วยืนยันนะคือครูยังไม่ได้ติดเครื่องเลยนะครับวันนี้สอนเรื่องหมุนเครื่องยนต์4จังหวะตั้งวาล์ว แล้วก็มีคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้ที่ครูไปแก้ปัญหาสกูปี้ไอที่ไฟมัน overcharge เนี่ยแล้วตอนนี้5 โมงแล้วเดี๋ยวครูจะมาติดให้ดูใหม่ ปัญหามันก็อยู่ตรงนี้ครับ เราเอาเข็มอันจากคาร์บูเรเตอร์ลูกแรกมาใส่แล้วมันไม่มีปัญหาอะไรแต่ครูก็บอกว่า ถ้าจะให้มันจบแบบเนียนๆสบายใจครูด้วยสบายใจเจ้าของด้วยเพราะเดี๋ยวเจ้าของต้องรถไปใช้ แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนเข็มลูกลอยใหม่แท้ นะครับ เข็มลูกลอยใหม่แท้อันนี้คือครูไปเช็คราคาจากในเพจของเขามาราคาไหลแท้ศูนย์นะครับ ราคาอาจจะมีบวกลบตามปีรุ่นอะไรบ้างอันนี้คือครูก็ดูจากไอ้นูโวของตัวนี้มันมา ถ้าเป็นเข็มลูกลอยแท้ราคา859 บาท ได้เข็มลูกลอยมาอันเดียว แต่ถ้าเกิดคาร์บูเรเตอร์แท้ทั้งลูก 3,997 บาท คุณก็คิดไปอย่างนี้นะเป็นเลขกลมๆว่าคาบูแท้ 4,000 เข็มแท้ 900ต่างกันอยู่เท่าไหร่ครับปัดเป็นเลขกลมๆนี้เลยก็ได้เข็ม 1,000 คาบู 4,000 แล้วมาบอกว่าไม่คุ้มหรอกถ้าจะเบิกเข็มใหม่ อันนั้นคือในมุมมองของท่านที่คอมเมนต์นะครับ เข็มมันเสียอย่างเดียวแต่ส่วนอื่นตอนนี้มันใช้งานได้ แล้วเจ้าของจะจ่ายไหมครับซื้อคาบูใหม่ 4,000 นะครูไม่ได้บอกว่าท่านคอมเมนต์มาถูกหรือผิดนะครับนะท่านคอมเมนต์ได้เพราะเดี๋ยวคือครูต้องเอาตรงเนี้ย ตัวเลขราคาตรงเนี้ย ไปนำเสนอให้กับเจ้าของก่อนว่า ถ้าเข็มใหม่แท้859 บาท นะเพราะตอนนี้ขนาดเข็มที่เอามาเนี่ยเข็มมันก็สึกๆเหมือนกันเนี่ยแต่มันยังปิดได้อยู่เลยไม่ท่วมไม่ไหลทิ้ง หรือคุณจะเบิกเข็มใหม่859 บาท ถ้าเจ้าของบอกว่า ไม่อยากจะเสียตังค์ซื้อเข็มใหม่ไอ้เข็มที่ครูถอดมาจากคาร์บูเรเตอร์ลูกแรกเนี่ยปิดอยู่อุดอยู่ใช้งานได้คือครูก็จบงานตรงนี้ให้เขาไป เจ้าของก็ต้องเข้าใจว่ามันคือเข็มเก่าถอดมาจากอีกรุ่นหนึ่งอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวครูก็เปลี่ยนสายคันเร่งสายโช้คให้เข้ากับตามระบบจะได้ใช้โช้คได้ เงินที่เจ้าของโอนเกินมาคือครูก็โอนคืนกลับไปให้ แต่ถ้าเจ้าของบอกว่า ผมไม่สบายใจผมไม่อยากมาหาครูบ่อยผมอยู่ไกลตัดสินใจให้พี่ปุ้ยไปเบิกเข็มแท้มาเลย859 บาทครูก็ไปเบิกมาให้ถ้าเขายังมีเข็มให้เบิกยังไม่ back order นะครับครูก็เบิกเข็มใหม่จบครูสบายใจเจ้าของสบายใจแต่เจ้าของต้องเสียตังค์ซื้อเข็มเท่าไหร่859 บาท แต่ถ้าเจ้าของบอกไม่เอาครับเดี๋ยวผมหาซื้อคาร์บูเรเตอร์แท้ได้ในราคา 4,000 ครูก็ไม่ได้ขัดข้องหมองใจคุณหามาครูยิ่งสบายใจใหญ่เลยเพราะว่าได้อะไหล่แท้มาทั้งลูกยัดจบจูนนิดๆหน่อยๆจบงาน เพราะฉะนั้นบางอย่างคำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ย เราไปตัดสินใจแทนเจ้าของไม่ได้หรอก นำเสนอก่อนถ้าเขาขอความคิดเห็นคือครูค่อยค่อยให้ความคิดเห็นเขาต่อไป นะนี่คือประเด็นที่สอง ทีนี้ประเด็นที่สามเมื่อวันศุกร์ที่ครูบอกลูกศิษย์ นะเดี๋ยวครูแยกเป็นสองคันนะ ลูกศิษย์คนหนึ่งที่ชื่อคุณเล็กที่เป็นสุภาพสตรี ซื้อ Honda Click มาในราคา 18,000 บาท แล้วซ่อมนั่นโน่นนี่เบ็ดเสร็จตอนนี้เข้าไปจะ 30,000 ละ ตามสภาพที่ท่านเคยเห็นนะถ้าท่านใดชมคลิปครูต่อเนื่องเนี่ยพอพูดถึงคลิกที่ซื้อมา 18,000 ที่คนขายอ้างตัวเองว่าทำงานอยู่ที่ช่างศูนย์แห่งหนึ่ง ถ้าในกรณีอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มครับ เพราะถือว่าทำไมครับโดนหลอกขายรถมาในราคา 18,000 บาท ทั้งที่รถเนี่ยซื้อขายกันจริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะข้าม 10,000 บาท อยู่ในเรทนะครูว่าอยู่ในเรท 5,000 ถึง 10,000 แต่นั่นคือโดนหลอกขายมา 18,000 บาทแล้วไม่จบแล้วมาซ่อมกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรเนี่ยตอนเนี้ย โดนไปหลายอย่างแล้วนะครับ เข้าไปแล้วรวมค่าโอนค่าอะไรด้วยนั่นน่ะ ปัดเป็นเลขกลมๆตอนเนี้ย 30,000 ถ้าในกรณีอย่างเงี้ยไม่คุ้มโดนหลอกขายแล้วก็ต้องมาซ่อมต่อ แต่ในกรณีเมื่อวันศุกร์ลูกศิษย์ครูที่เขาไปซื้อมาในราคาที่จากการสอบถามคือ 6,000 6,000 รถทะเบียนขาดเมื่อปี 63 หรือเท่าไหร่อ่ะที่มันขาดเกิน3 ปีไปแล้วอ่ะมันต้องเอาไปจดใหม่ เพราะนั้นถ้าไปจดใหม่จะมีค่าใช้จ่ายครูใช้คำว่าประมาณนะครับมอเตอร์ไซค์ประมาณ 1,500 บาท 6,000 บวก 1,500 บาทก็เป็นเท่าไหร่ครับ 7,500 หลังจากเอารถมาขับขี่ได้ประมาณไม่เกิน3 อาทิตย์แล้วพัง แล้วก็ซ่อมไปอีกเกือบเกือบ 4,000 ปัดเป็นเลขกลมๆไปเลยก็ได้ 4,000 ซื้อมา 6 ซ่อมอีก 4 ก็เท่าไหร่ครับ 11,000 ซ่อมไปแล้ว 4,000 แล้วเดี๋ยวยังมีวันนั้นที่ครูให้ดูใช่ไหมครับมีอะไรครับมีโช้ค วันนั้นรื้อมา เม็ดก็ใส่มาแค่5 เม็ด นะครูไม่ได้ถ่ายคลิปเม็ดใส่มา5 เม็ดสายพานก็ใกล้จะขาด แล้วที่สำคัญคือผู้เล่หน้าพอติดเครื่องเนี่ยไอตัวชามใบพัดเนี่ยแกว่ง ซึ่งครูไม่แน่ใจว่ามันแกว่งที่ชามใบพัดหรือมันแกว่งที่เพลาข้อเหวี่ยงมันคดครูไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ดูเพราะว่า มันมืดนะครับไอ้นั่นก็จะรีบกลับบ้าน โช้คหลัง โช้คหลังดีโช้คหน้ารั่ว เปลี่ยนผ้าเบรกหน้า เปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายใหม่ เบ็ดเสร็จอะไอ้คือคลิกเมื่อวันศุกร์อดีตลูกศิษย์ครูนั่นน่ะ ยังไงก็ซ่อมเกิน 6,000 ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับหลายๆคนไปบอกว่า โง่จังเลยใช่ไหมซื้อรถมาแล้วซ่อมท่วมตัวซ่อมไปทำไม เขาไม่รู้ครับ เขาไม่รู้อย่างยกตัวอย่างคุณเล็กเขาเป็นสุภาพสตรีเขาไม่รู้ครับ เขาโดนหลอก อย่างนั้นเนี่ย น่าเห็นใจน่าสงสาร แต่อย่างอดีตลูกศิษย์ครูที่ไปซื้อมา เขามีความรู้ในระดับหนึ่ง แต่เขาไม่ได้มีประสบการณ์ความชำนาญความรู้ในการเลือกซื้อรถมือสอง นะเขาไปซื้อมาแล้วพอซื้อมาแล้วมันมีปัญหาน่ะ อย่างเงี้ยบางคนไปบอกว่า โง่จังเลยซื้อรถเน่าๆมา แล้วซ่อมเท่าตัว นะ ก่อนหน้านี้ประมาณกลางปีที่แล้วมาแล้วพี่ปุ้ยมีโอสีดำอ่ะ นั่นน่ะคันนั้นน่ะซ่อมไป 20,000 กว่าเปล่า 20,000 กว่าบาท
เขาเบิกอะไรแท้
ครูแจ้งเจ้าของเลยนะ ว่า ขนาดลูกยางอันนี้ลูกละ400-500นะอันนี้อะไรแท้อันละเป็นพันเจ้าของบอกเลยว่า แพงเท่าไหร่ก็ซ่อม ยามาฮ่ามีโอคันนั้นนะซื้อขายกันก็อยู่ประมาณ 5,000 ไม่เกิน 8,000 แต่เจ้าของเนี่ยซ่อมไปน่ะเกือบ 30,000 ครับ ครูจะไปบอกว่าเขาโง่ก็ไม่ได้ เพราะว่าเขามีอะไรเขามี story กับรถคันนี้อยู่เขาอยากจะทำครับ แล้วเวลาทำคือครูก็บอกนะถ้าทำอย่างเงี้ย ค่าทำเนี่ยมูลค่าอะไรเนี่ยมันท่วมมูลค่ารถ เขาบอกเลยเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา ขอเป็นอะไหล่แท้ ทำเสร็จจะเอารถคันนี้ไปให้พ่อให้แม่ให้ใครใช้ก็เรื่องของเขา มันคือความต้องการของเขา แล้วครูก็แจ้งไปแล้วว่าอะไหล่แพงถ้าซ่อมท่วมราคารถแต่เขาไม่ได้มีปัญหาครับก็ทำไป นะแต่อย่างบางคัน 18,000 อย่างเงี้ยแค่เริ่มซื้อมาเนี่ยมันก็แพงเกินเหตุไปละ แล้วซื้อมา 18,000 แล้วก็ไม่จบ เอามาซ่อมอีก นะการที่เมื่อวันศุกร์ลูกศิษย์ครูซื้อมา 6,000 ซ่อมไปแล้ว 3,000 กว่าก็คือครูบอกปัดเป็นเลขกลมๆก็ 4,000 ก็ 10,000 ไอ้ที่ซ่อมไปก็ได้อะไรก็ได้ลูกได้แหวนได้วาล์วอะไรใหม่ก็ถือว่าตรงนั้นก็สมบูรณ์ เพียงแต่ว่าบางอย่างที่โดนยำมาถ้าเขาพอใจกับคาร์บูเรเตอร์ LS ที่เขาใส่มาให้รถติดได้เดินเบาได้วิ่งได้เขาพอใจก็จบงานก็ใช้ไป จะได้เข้าใจนะครับเพราะนั้นบางอย่างมาถามครูครูบอกครูไม่ขอออกความคิดเห็นนะครับ เพราะว่ามันต้องดูอะไรครับดูเจ้าของเป็นหลักนะถ้าขออะไรนะขอคำแนะนำมาได้แนะนำแต่ให้ออกความคิดเห็นว่าไอ้นั่นไอ้โน่นไอ้นี่เลยผมไม่เอาดีกว่าครับเพราะว่าแนะนำไปบางทีแล้วเนี่ยคนที่เจ็บตัวคนที่โดนด่ามันจะเป็นครูคุณไปตัดสินใจเอาเอง นะ ก็เกิดมาพอสมควรละทีนี้ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ใส่หม้อกรอง เวลาซ่อมเสร็จคือครูจะต้องหาถุงมาคลุมเอาไว้ก่อนทีนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตถอดเลย แล้วเหมือนเดิมนะครับสายคันเร่ง สายโช้คยังไม่ได้ใส่ แล้วรถจอดทิ้งมาตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์ไม่ได้ติดวันอาทิตย์นี่5 โมงกว่าแล้วมั้งเดี๋ยวครูจะติดให้ดูว่า ติดง่ายไหม เดินเบาได้ไหมแล้วต้องเข้าใจธรรมชาติของรถคาร์บูเรเตอร์อย่างหนึ่ง ติดปุ๊บจะเร่งปั๊บเหมือนรถหัวฉีดคงไม่ได้ แล้วถ้าเกิดยิ่งเป็นคาร์บูเรเตอร์ยุคแรกๆเนี่ยเป็นไดอะแฟรมเป็นสูญญากาศแบบเนี้ย ไม่ได้ออกแบบมารองรับน้ำมันโซฮอล์ แล้วเจ้าของเนี่ยเติมโซฮอล์เข้าไปไอ้ประเภทติดปุ๊บแล้วกูจะบิดคันเร่งแล้วปวดปวดเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องรอสักครู่หนึ่งท่านเจ้าของรถท่านก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวท่านจะบอกว่าถ้าไม่ติดแล้วผมบิดคันเร่งแล้วมันวูบวูบ รถท่านเป็นคาบูไม่รองรับน้ำมันโซฮอล์นะครับ เดี๋ยวครูขอถุงเหน็บไว้ตรงนี้ On switch บีบเบรกหน้าเดี๋ยวครูขอเปิดคันเร่งช่วยนิดนึงนะครับ ตาร์ท เดี๋ยวไม่ได้เร่งเลยนะครับทีเดียวติดเลย
ง่าย
เดินเบาได้ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูว่า เพราะวันนั้นเนี่ยพอติดเครื่องไปสักครู่หนึ่งเนี่ยน้ำมันมันจะทำไมครับ มันจะหยดครับเนี่ยหยดตามทางท่อเนี่ยแต่นะไอ้คันเนี่ย
ตอนนี้ไม่มี
มันไม่มีเพราะว่านี่คือก๊อกออโต้ใช่ป่ะครับเวลาเครื่องยนต์ติดมันจะมีสูญญากาศไปดึงให้ไดแฟรมเปิดปิดเปิดปิดมันก็ทำไมครับเติมน้ำมันมาเนี่ย ยังแห้งอยู่เลย เพราะฉะนั้นอย่างที่ครูอธิบายไปว่า ถ้าเจ้าของเขาไม่อยากเสียตังค์อีก900 บาทเขาจบงานตรงนี้จบได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็จบได้ไงก็เขาพอใจคือครูก็ส่งงานไปเงินที่โอนเกินมาคือครูว่าทำไมครับโอนคืนกลับไป แต่ถ้าเกิดเขาบอกเขาไม่สบายใจอยากจะเปลี่ยนเราก็จะหาให้อยู่แม้ถ้ามันมีอะไรอยู่ก็จะหามาใส่ให้เนี่ย
แบบวันแรกไม่หยด
นะฮะ วันนั้นไปคิดแทนคนอื่นอะไรไม่ได้หรอกคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับต้องให้เจ้าของเขาพิจารณาเอาเองด้วย เดี๋ยวครูจะลองเร่งเครื่องดูโดยครูจะเอามือป้องไว้หน่อยนะแทนจำลองว่ามันมีไส้กรองอากาศพี่ปุ้ยช่วยจับรถไว้หน่อยอย่ากดนะครับเดี๋ยวล้อหลังติดพื้นวิ่ง พวด ดับต้องติดไมค์ครับ
แล้วจะ
ติดไมค์กัน รถเขามีควันไหลนะครับควันไหล
ไม่ทำ
ธรรมชาติของคาร์บูเรเตอร์แบบสูญญากาศเนี่ยเวลาบิดเนี่ยมันจะไม่ติดมือเหมือนคาร์บูเรเตอร์แบบ VM นะครับนะมันจะค่อยๆขึ้นนะมันไม่ใช่บิดพรวดเลยนะครับนั้นเรื่องปกติ ติดเครื่องอีกทีนึง เครื่องครูไม่ได้ไปทำอะไรเขานะครับ ติดเครื่องเลย เนี่ยติดง่าย เสียงเฟืองวันเวสตาร์ทก็เงียบก็เบา เดินเบาได้ น้ำมัน เนี่ยแห้งเลยไม่มีหยดเลยครับเร่ง เพราะว่ามันไม่มีไส้กรองนะครับต้องเข้าใจนะมันไม่มีหม้อกรองไส้กรองอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวพอเอาไปใช้มันมีควันไหลอาจจะซีลก้านวาล์วรั่ว แหวนลูกสูบกระบอกสูบสึกหรอ ก็จะต้องมีเขม่าขึ้นห้องเผาไหม้เยอะหน่อยเพราะน้ำมันเครื่องมันเล็ดลอดขึ้นไปอันนี้ ทางเจ้าของก็ต้องเข้าใจนะต้องทำใจและเข้าใจเพราะว่าครูไม่ได้ไปยุ่งกับตรงส่วนเครื่องของเขา นะเราเอามาแก้ปัญหาคือรถสตาร์ทไม่ติดคือตอนนี้เราทำติดเดินเบาได้เร่งได้แล้วเดี๋ยวหม้อกรองอากาศบูทอะไรที่ไม่มีมาคือหามาให้ครบหมดแล้วเดี๋ยวถ้าเขาพอใจตอนนี้ครูก็ ใส่หม้อกรองใส่บูทอะไรคันเร่งสายโช้คมันก็จะจบงานตรงนี้ไป ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้เรื่องของอะไรครับอดีตลูกศิษย์ที่เรียนจบไปแล้วทำไมซ่อมรถไม่ได้ทำไมดูแลรถอะไรไม่เป็น นะครับ สองเรื่องของอะไรครับ อะไรซื้อมาแล้วตัวนั้นตัวนี้ไม่คุ้ม นะครับอันนั้นเบิกห้างนี้ดีกว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็สามก็คือเรื่องของ ซื้อรถมือสองมาแล้วเอามาซ่อม แล้วมูลค่าซ่อมมันท่วมราคารถ ก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเขาเพราะบางคนไปซื้อซากรถมา แล้วเอามาปั้นใหม่เป็นหมื่นเป็นแสนเขายังปั้นเลยเพราะว่าเขาพอใจเขามีงบประมาณมันคือเงินของเขา นะครูแค่ให้คำแนะนำได้ ก็ประมาณนี้นะครับขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ